แล้วนั่งอยู่บนตูบเนาะ
โอ้แค่นั้นเลย
เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมาแล้วหายไปกำหนึ่งก็มา
โมเล่นเติม
เล่นเกมไพ่กัน
เล่นไพ่เหรอ
เออน่ะ
ใครเล่นเกมหมดวันนะตะวันแต่เจ้าอ่ะ
ที่ไหนล่ะ บ้านไหน
โอ๊กมาถ่ายคลิปผมกันยังเลยเนี่ย
ไม่หมดหลายร้อยอ่ะนัด ประมาณ100เดียวยังทั้งวันอ่ะ
ผมเหมาเขาแล้วกันล่ะ ไม่5 ชั่วโมงว่ะ
เล่นเน็ตนะ
เฮ้ยชั่วโมงละ15 บาทเหรอ
12ครับ
12 บาทโอ้ดิต่างตั้งวัน
เล่นทั้งวันอ่ะ
หาประจำก็เลย100เดียวทั้งวัน
เหมาอ่ะเล่นเหมาอ่ะ
เอาเหมาใจ
มาหากิน
หมดวันนะหมดวันนะ
บ้านใคร
ไว้ไปหาซื้อได้กินกันมั้ง
บ้านใคร
คนนั้นเล่นคอม
โอ้ในเมืองเหรอ
นั่นเล่นคอม
เจ
นั่งเหมือนไก่
ดูได้ทั้งวันเลย
ชินแล้วครับ
เอาชินแล้วครับ แสดงว่ามันแหว
เฮ้ยถึงแล้วมั้ง
เก็บตังค์กับคอม
ถึงแล้วเหรอ
อย่างอื่นดีกว่า
เฮ้ยได้ยินเสียงปึ๊กปึ๊กแล้วเหรอ
มันมาถึงเร็วไปไหนล่ะ
แต่ว่า
โอ้โอ้
เออแข่งปึ๊กเลยได้ยินเสียงปึ๊กปึ๊ก
บดได้เลี้ยงแล้วนี่นัด เอาใหม่เนี่ย